คาถาอุ๋งอิ๋งแผลงฤทธิ์อีกแล้วครับพี่น้อง คืนเดียวครึ่งแสน เดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นแล้วก็สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยแพงและสวัสดี FC หลาอุ๋งอิ๋งและสวัสดี FC ทั่วโลกครับ วันนี้เรามาพูดถึงความเคลื่อนไหวของอีหล่าอุ๋งอิ๋งและความเคลื่อนไหวของวงหมอลำสาวน้อยเพชรแพงและหัวข้อที่ผมว่าที่ผมพูดถึงต้นคลิปก็คือคาถาอุ๋งอิ๋งแผลงฤทธิ์อีกแล้วครับคืนเดียวเหยียบแสน นั่น เดี๋ยวรายละเอียดเข้าคอยมาคุยกันว่า มันเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวเขาก็อัปเดตงานอยู่ยโสธรเอาอัปเดตอยู่งานอยู่อุบลราชธานีพี่น้องก็ถือว่าอันยาครับรอบนี้ไปแบบแล้วก็อันยาคือเก่า FC ล้นหลามและ FC ให้การต้อนรับอย่างหลายคือเก่าเขาจะเห็นว่า FC สาวน้อยไปหม่องวงสาวน้อยไปหม่องใดกะ FC กะให้เพิ่นก็ให้การต้อนรับอย่างล้นหลามอย่างหลายๆคลิปเขาจะได้เห็นว่า แถวต่างจังหวัดบ้านเฮากะ มักนิยมวงหมอลำเบิ่งหมอลำนี่กะหลายๆหลายๆครั้งที่เขาเห็นในคลิปต่างๆกะสาวน้อยกะหนาแน่นอยู่ประจำพี่น้อง ผู้ใดบ่เชื่อกะ ไปเบิ่งคลิปก็ได้ครับว่า สาวน้อยเพลงไปลงหม่องใดกะ FC หนาแน่น เพราะว่าผมก็เบิ่งทุกคลิปที่ลงกะ ถือว่า เจ้าภาพสบายใจได้ครับพี่น้องก็คือว่า FC มาผมมาให้กำลังใจหลาย เพราะว่าหมอลำคนดังก็หลายเพราะว่าตาอุ๋งอิ๋งหรือว่าตานางเอกพระเอกสาวน้อยเพชรแพงเพราะว่าเพิ่นก็เป็นหมอลำเพิ่นเงินล้านลำเพิ่นอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับสำหรับวงสาวน้อยเพชรแพงแต่กับว่าหนังเป็นวงที่เพิ่นสร้างหนังอีกต่างหากก็คือ หนังคายอ้อครับหนังคายอ้อกำลังจะลงโล่งสายโล่งวันที่ 17 กรกฎาคมนี้อย่าลืมครับเข้าไปเบิ่งเป็นกำลังใจกันครับ เอาล่ะครับคลิปนี้ให้พูดถึงที่เฮาเว้าไว้ว่าคาถาอุ๋งอิ๋งแผลงฤทธิ์แล้วก็คือ ผมไปเบิ่งช่องพอกรรชัยครับพอกรรชัยเมื่อคืนเนี่ยเพิ่นลงเพิ่นไล่สดมาไล่คืนแรกมาไล่ปิดวงคืนแรกที่เพิ่นไล่ก็ห่างหายไปโดนครับสำหรับมาไล่เปิดวงมาไล่ปิดวงเลยกะมาไล่ปิดวงฤดูกาลนี้กะเริ่มไล่เมื่อคืนเริ่มไล่ก็ขึ้นกับพ่อเงียบเหงาพอสมควรพี่น้องกะ สักพักหนึ่งผมเบิ่งกะมียอดเข้ามากับบ่หนาแน่นคือกับว่ามันเป็นมือแรกเนาะครับกะมาไปเรื่อยๆกับพ่อกรรชัยเพิ่นก็ท่องคาถาอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาพี่น้องอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งโอมเพียง แค่นั้นแหละครับพี่น้องเอ้ยจักยอดมอเตอร์ไซค์ยอดฝากยอดเขาแล้วก็ยอดใหญ่ยอดหยังแล้วก็ยอดจุดใต้ยอดใหญ่ๆก็คือเกือบ20,000พี่น้อง รวมไลฟ์สดเมื่อคืน คืนที่พ่อกรรชัยเพิ่นไลฟ์คืนแรกก็เกือบแสนนะครับ นี่ครับ บ่เชื่ออย่าลบหลู่ว่าคาถาอุ๋งอิ๋งยังใช้ได้ ยังแผลงฤทธิ์อยู่ตลอด สำหรับคนคิดดีทำดีกับอีหล่าเฮา อย่างพ่อกรรชัยเพิ่นก็คิดดีทำดีมาตลอด เพิ่นตั้งแต่น้องเข้าไปวงแรก วงแรกเพิ่นก็ไปกับพ่อกรรชัยครับ ไปเบิ่งติดตามอุ๋งอิ๋งแรกๆ ก็จะเห็น เพิ่นจะไปในรถคันดำๆ เพิ่นนั่นแหละครับ ไปมาไสเพิ่นก็จะพาไปหั้นไปนี่ ไปคล้ายๆ เป็นพี่เลี้ยง จนเท่าทุกวันนี้พ่อกรรชัยเพิ่นก็ยังฮักอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาคือเก่า บ่มี น้องก็ถ่ายคือเก่า แล้วก็เฮ็ดคือเก่า ฮักจริงครับพ่อกรรชัย แล้วก็เพิ่นท่องคาถาเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าคาถาอุ๋งอิ๋งแผลงฤทธิ์ใช้ได้ ยอดเมื่อคืนก็ 50,000 พี่น้องเอ้ย เว้ามาผมก็ขนลุกคือกันว่า บ่คิดบ่ฝันว่าคืนแรกไลฟ์สดจะได้หลายปานนี้พี่น้อง ขนาดคืนแรก นี่แหละครับ ความดีความศรัทธาของแต่ละคนน่ะบ่คือกันนั่นล่ะ ไผศรัทธาในความเชื่อตัวนี้ ก็ถือว่าโชคดี โชคดีครับ เพราะว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาก็ ผมว่าน้องก็เป็นคนบ้านๆ คนหนึ่ง คนที่ว่าอาจจะมีบุญกว่าหมู่ทุกท่าน เพราะว่าน้องได้ประสบผลสำเร็จในวัยที่แค่นี้ แล้วก็มีบ้านมีรถมีลา แล้วก็มีชื่อเสียง ก็ถือว่าอุ๋งอิ๋งก็ถือว่าเป็นวาสนาดีพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาความเคลื่อนไหวของคาถาอุ๋งอิ๋งมาฝากพี่น้องครับ ว่าเกิดจั่งใด ก็คือคาถา ท่องคาถาแล้วไลฟ์สดได้ครึ่งแสนพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ อย่าลืมครับ ช่องบ้านนอก ออนชอน อาจจะบ่ม่วน อาจจะบ่ทันเพิ่น ก็ฝากเป็นกำลังใจในการกดไลค์ เพื่อจะเฮ็ดขึ้นมาสนับสนุนอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮา ข่าวต่างๆ แหละ สนับสนุนวงการหมอลำครับผม คลิปนี้ ก่อนอื่นก็จะลาคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับเด้อ วันที่ 17 กรกฎาคม หนังคายอ้อ ไปเบิ่งกัน เชื่อว่าหนังเรื่องนี้ดี อยากให้จูงมือจูงหลานไปเบิ่งครับว่าบอสโจและผู้ร่วมทุนด้วยอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาและเสี่ยนนท์เป็นคนสร้างหนังเรื่องแรก จะออกมาแบบใด ไปเบิ่ง ไปให้กำลังใจกันครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ